นี่ครับ อันนี้พักเท้าคนโสดนะครับพักเท้าคนโสดหรือพักเท้าเบื่อเมียแล้วกันครับ เอางี้แล้วกันเบื่อเมียเบื่อผัวครับ ตัดทิ้งไปแล้ว อุ้ย เจ้าของก็เห็นนะวะ นี่ครับ คือตัด ที่เหยียบไปแล้วนะครับ ตัดที่เหยียบไปเพื่อไม่ให้คนซ้อนครับ แล้วก็มาเจาะไล่เบาครับ เพื่อความสวยงามนะ แต่กลัวสีจะลอกครับ สีเริ่มทำมาหนาครับ แต่เป็น power coat อะไม่ลอกแน่นอน ไป เดี๋ยวไปดูตอนเจาะ ตอนเสร็จดิว่ามันจะสวยไหมพักเท้า เบื่อเมียครับไม่ให้เมียซ้อน สีสวยมากเลย ตะมุงอะชอบ ไปขึ้นเจาะนะครับ
นี่ครับเสร็จแล้วครับพักเท้าเบื่อเมียนะ อันนี้ไม่ได้เจาะเยอะนะครับ เจาะแค่พอสวยงามนะครับ คว้านนี่ออก คว้านอะไรเบานิดนึงจุดครับ ที่เบาๆครับ อันนี้ก็เจาะลายปกติครับ ลายลูกศรครับ เป็นลายขีดครับ ขีดจุดครับ บางคนก็เรียกลายสายฟ้านะครับ แบบนี้ตัวเอ็นก็ได้ครับ นี่ดูสองข้างดูสองข้าง นี่ครับ แบบนี้เลย นี่ สนใจเจาะไล่เบาครับ พักเท้าครับ110 125แบบไหนครับ สนใจส่งมาเจาะได้ครับนี่สวยๆอย่างงี้นะ อันนี้สีก็ทำมาดีนะครับ สีไม่เหมือนว่าไม่ร่อน แต่เหมือนสียังไม่แห้งครับ เวลาขันน็อตไปแล้วนี่ สีมันย่นครับ เวลาเราขันน็อตยึด เตรียมส่งกลับครับผม